สวัสดีค่ะ นี่อยู่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคน ไปดูอุ๊ยพันธุ์ในการเอาขี้ปลาออกจากตัวปลานะคะทุกคน โอเค ไปดูกันเลยครับโอเค อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กันล่ะคะ
นี่ปลาตัวใหญ่เนี่ย
นี่ใหญ่มากๆเลยนะทุกคนดูแล้วก็อุ๊ยพัน
ใช่ขี้ปลา
กี่
เอาปลาโกด
นี่ นี่ ทุกคนนี่
ปลาเยอะเยอะอย่าง
นี่ก็เป็นตัวใหญ่นะแต่ว่ามีตัวใหญ่ก็ได้อีกดี นี่จับเองเลยเหรอ
จับเอง
นี่ ตัวใหญ่นะทุกคน แบบดูใกล้ๆเลย นี่อันนี้ก็จะเห็นชัดหน่อย นี่
มันตัวเบิ่ม
ใช่อันนี้ตัวใหญ่มาก นี่นะก็เสร็จแล้วก็แช่น้ำเพื่อเอาไปล้างเนาะ <laughs> นะนี่ทำอย่างเชี่ยวชาญและชำนาญการ อ๋อไก่ นี่ ทุกคนเห็นไก่หรือเปล่า <laughs> วิ่งหนีไปแล้วทุกคน เราไปดูการผ่าปลากันต่อดีกว่านะ <laughs> นี่ ได้นักขนาดเลยเนาะเจ้า
นักเยอะขนาดเลย
เนี่ยแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่วิถีพื้นบ้าน นี่แล้วก็มีต้นมะพร้าวแล้วนะทุกคน <laughs> นี่ออกมาหลายลูกเลย
มะปรางด้วยอ่ะถ่ายมะปรางวะ
อ้าวมีมะปรางด้วยนะคะทุกคน
เดินห้ามวะหลังมะปราง
นี่มะปรางทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนไปดูเองอันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะทุกคน นี่ อึ๊บ นี่ทุกคนมะปรางเยอะมากเลยเห็นไหม ซูมให้ดูนะ นี่นะ คือมะปรางเยอะมาก นี่ <laughs> มะปราง ต้นวาสนา หนุนมะละกอ นี่ อันนั้นมะเขือ ก็มีขา แล้วก็มี ร้านเช่าเวย นี่ ร้านเช่าเวยนะคะทุกคน ชื่อ
อุ้ยไข่เต็มท้อง
โอ้ ตัวนี้ก็มีไข่นะคะทุกคน นี
อืม
่
ไหนพูดโทรมาดิ
ครับล่ะ
เขาเรียกว่า
ฮัลโหลวางล่ะ
วาง
เออ
อีพ่อมแต่นั้นอีพ่อมแต่นะ
นี่ค่ะ
ตัวนี้มันห้ามที่
ทุกคน
รอบแรกเขาวางอ่ะ
นะคะทุกคน อันนี้จะเอาไปทำอะไรเจ้า ปลา เอาไปทำหยัง
ปลาขายดิบ แอบ
นี่
อันนี้มันนั่งกะ ฮะท้ายมันนั่งนะ
มีนั่นจ่าคน
ไม่นั่งอ่ะ
มาอย่างนั้น
ไปเจียดแล้ว
นี่ นี่ก็มีผู้ช่วยนะคะทุกคน
มือทำไมยักมันได้เนี่ยมันมือจะเล็ดจะเล็ดไอ้เนี่ย
นั่นเนาะนั่นเนาะนั่นเนาะว่ะ
เนี่ยมือน่ะมันนิ้วโป้น่ะมันมุก
นะคะ จริง
มีบางตัว
นี่มีผู้ช่วยแล้วค่ะทุกคน จะได้เสร็จเร็วๆก็
โอ้ยไข่เต็มท้อง
ไหวแล้วปะ
จะเอาไปขายนะ
อันนี้ ปล่อยไป ปลาตองมีก้างมีก้างว่ะ
ป่าเนี่ยมันมีก้าง ป่าเนี่ยมันจะมีก้าง
นี่นะ
ปลาของโก
ดื้อ มี
<laughs>
มุกอีตัวเฮ้ย
ปลาตั้งโก ไม่มีก้างนะทุกคน
ปลามันไข่มันไข่แท้
ปลาของโก
<laughs>
ปลากระป๋อง
ไม่มีไข่
ปลากระป๋องมันเป็นก้างแล้ว
มีก้าง
นะ
ถ้าการทำย่าง
ปลากระป๋องมีก้างนะทุกคน <laughs>
มีกันเนาะมันนี่ดิกันเนาะ
ปลากระยาง
เริ่มไม่ขำแล้ว <laughs> เริ่มแปลก <laughs> มีผู้ช่วยนะทุกคน โอเค
ทางบ้านนะ
นี่นะคะทุกคน จากที่เยอะเต็มตะกร้า ตอนนี้ก็เหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็จะเสร็จแล้ว
หาปลาตั้งเขาหลุมนี่
นี่นะคะทุกคน นี่เยอะมากๆเลย แล้วก็เอาไปขายพรุ่งนี้เนาะ
ไหนเนี่ย วิทย์ดีจะตายนี่
เอาไปขายพรุ่งนี้เนาะ
ขายพวกนี้
นี่ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวล่างที่อาเกียวเนี่ยไปหน่อยกัน
ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเนาะ <laughs>
ปลาเข็มน้ำเอาแค่
ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปไปดูอุ๊ยพัน เอาขี้ปลาออกจากตัวปลาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง Amazing ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย